ไม่เรียนอังกฤษไม่ใช่เหรอ
1-0
ต้องครูวารุณีบอกคนเดียวมา โอมเสิร์ฟดีจังเว้ย โมเฮ้ย
2-0
เมื่อกี้ปล่อยกับพี่ก็ได้แต้มนะ
ไม่ได้มันต้องข้ามมาฝั่งนี้ 3-0 1-3พี่ได้ ใช่ 4-1
เออ sorry
เมื่อกี้บอกโอมเสิร์ฟใช่ไหม 5-1เอาจ่าสมคกครับ 5-1 โอ้โห
เอาเล่นกล้องแล้วเพื่อนเมื่อกี้บอลเลยกล้องเลย
6-1เอา
หามุมเล่นดีจังเลย
7-1
บอลมาเล่นบาสเหรอ
2-7
รับไม่ได้
มันก็ดีกว่าเอาตะกร้อไปเตะบอลไอสัตว์ มึงก็เคยทำวันเสาร์
โอ้ อะไรเอาใครไปเตะบอลนะ
เอาตะกร้อไปเตะบอล
วอตถูก
โอ้ย
อะไรวะ
0-2 โทรศัพท์กูร้อนเลย ว่าโทรศัพท์กูจะไปไวเพราะการอัดวิดีโอนี่แหละเอาละครับโดนผู้ชมข้างกรรมการครับ
บอลเด็ก
มึงจำน้องเสื้อเหลืองได้ไหม จำได้ไหม
ฮะ
จำน้องเสื้อเหลืองคนนั้นได้ไหมมันด้วนไหม
ใครวะ
น้องออกไหมเด็กบุญมีที่ตอนเราไปไองานอะไรวะของประถมอะม.6ไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ อันนี้อ๋อ ลูกเสือนะไม่ใช่
น้องไม่ค่อยเปลี่ยน ไม่ให้ลูกเสือไอ้อะไรวะ
อ๋อ
ไอ้ที่ มึงกับกูได้ไปซื้อของขวัญแล้วก็ไอ้อะไรวะเจอเออน่ะ
ปีใหม่ ซื้อปีใหม่อ๋อแล้วก็เจอครูนั้น
เออใช่
ผมไม่ได้จันนะ
เออ
โอ้โห 2-2ครับ
เพราะไอ้เพื่อนที่ได้ใส่เสื้อช็อปมา
3-2ครับ
ไหน
3-12
ไม่รู้เพื่อน ซื้อลาซาด้ามันแพงมั้ง ก็เลยซื้อช็อป
อ๋อแล้วถ้าติ๊กตอก
แฟลชเซลยังไม่มามั้งเพื่อน
มง
โอ้โหเล่นเป็นบังไฟเลยครับ
โอ้ ปล่อย
ไม่โดนไม่เป็นไรเพื่อนโดนค่อยเอา
14-3
โอ้แต้มเดียวครับขาดลอยครับไม่เป็นไรกูก็แพ้มัน โอ้เบบี้อ้าวเบบี้ผมยังได้ครับ จ่าสมคก14พิษจัดไป10ลูกนี่ เพื่อน้องบ้านน้องอีโรครับลงคลิปยูทูบคลิปนี้ครับ เอา โอ้
ไปพี่น้อง
ร้อนชิบหาย
แชมป์สี่สมัย
โอมมาแก้ดิ
เล่นได้เป็นฮะ
แก้ได้ไหมน้องออม
คนไหนนะ